ดีจ้า สวัสดีตอนนี้ป้าโมกกำลังจะเดินกลับบ้านพี่น้อง ดูสองข้างทางก่อนนะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็คือตอข้าวอันนี้ก็คือหลังบ้านจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอ้อมมาพี่น้องทางอ้อมมา ตอนนี้ป้าโมกกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะจ้าพี่น้อง เดินทางกลับบ้านจ้ะพี่น้อง วันนี้เห็นไหมพี่น้อง วันนี้ป้าโมกมาทำคลิปให้ตอนนี้คือว่าหมอกสวยงามมาพี่น้อง ตะวันก็ขึ้นพี่น้อง แต่ว่าตะวันยังสู้สายหมอกไม่ได้พี่น้อง วันนี้หมอกลงหนามากพี่น้อง เย็นมากอะพี่น้อง คือว่ามีลมพัดมาหน่อยๆก็มาปะทะกับความเย็นพี่น้อง มันก็เลยเย็นไปผสมผสานกันก็คือหนาวเลยพี่น้อง ฮะป้าโมกจะเดินกลับบ้านนะจ๊ะพี่น้องก็เดินกลับบ้านเพราะว่า ก็เราออกจากบ้านมาเมื่อกี้เขาบอกว่าไปไหน ก็บอกมาถ่ายเขาบอกถ่ายทำไมหมอก <laughs> ก็ความสุขของเราอะเนาะ ความสุขที่ทำได้ ก็เรียกว่าความสุขที่ได้ทำพี่น้อง ทำเสร็จแล้วแล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำไปเถอะ อะไรก็ได้ทำเสร็จแล้วแล้วมันสบายใจพี่น้อง นะ อะไรก็ได้พี่น้องเห็นไหม ทางอะถึงจะยาวไกลอะพี่น้องเราก็ค่อยๆเดิน ใช่ไหมจ๊ะ มันยาวไกลก็จริงนั่นแหละพี่น้อง แต่เราต้องค่อยๆเดินนะจ๊ะพี่น้อง เดินไวก็เดี๋ยวหกล้มพี่น้องใช่ไหม ต้องค่อยๆเดินใช่ไหมพี่น้อง ทำอะไรก็ค่อยๆเดินค่อยไปพี่น้อง แล้วมันจะมีความสุขกับ ก็เรียกว่าความสุขต่อจิตใจสุขภาพร่างกายเราอะไรมันก็ดีทุกอย่างพี่น้อง ให้ชมสองข้างทางก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นตอข้าวค่ะพี่น้อง เป็นตอข้าวแล้วเขาคงจะไม่รู้เขาจะลงกระเทียมหรือเปล่านะเขาเพิ่งเอาข้าวออกกันพี่น้อง เพิ่งเอาข้าวออกกันนะจ๊ะ ผมจะให้ดูก่อนเห็นไหม สวยงามอ่ะพี่น้องหมอกลงนะมาพามาชมหมอกนะพี่น้อง ป้าโมกพามาชมหมอกสองข้างทางนะจ๊ะพี่น้อง ชมหมอกสองข้างทางเลยสวยๆพี่น้อง ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงกว่านะคะพี่น้องเนาะ หมอกยังลงพี่น้องตะวันก็ขึ้นน่ะ ตะวันก็ขึ้นพี่น้องแต่ว่าตะวันยังแพ้สายหมอกอยู่เพราะว่าหมอกลงหนาเยอะมากเลย ไหมพี่น้อง หมอกลงหนาเยอะมากอ่ะ หนาเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวคุยไปด้วยนะเดี๋ยวป้าโมกจะคุยสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะว่า ดีใจนะพี่น้อง ออกจากบ้านมากิโลกว่าเนี่ยมันเท่านี้ก็สุดยอดแล้วอะ มันได้ทำนู่นทำนู่นถ่ายนู่นถ่ายนี่ให้พี่น้องชมนะพี่น้องนะ ตอนนี้ออกมาจากบ้านกิโลกว่านะคะพี่น้องไปกลับคือไปกลับกิโลกว่า ร่วม ไปกลับไปกลับสองกิโลกว่าพี่น้องไม่ใช่กิโลกว่า <laughs> ไปกลับ สองกิโลกว่าพี่น้องนะก็คือเท่านี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง ได้ทำคลิปได้ถ่ายโน่นถ่ายนี่ให้พี่น้องรับชมนุ่นก็ดีใจแล้วพี่น้องเห็นไหม ทางนู้นก็คือหลังบ้านพี่น้อง หลังบ้านของป้าโมกเองนะคะคือหลังบ้านพี่น้อง มันอ้อมพี่น้องเดินอ้อมมา อ้อมมาก็เป็นกิโลกว่าไปกลับก็สามกิโลกว่าสองกิโลกว่าเนี่ยพี่น้อง ให้ชมหลังบ้านพี่น้อง ป้าโมกให้ชมหลังบ้านก่อนเห็นไหม ให้ชมหลังบ้าน ก็คือหลังบ้านนี่แหละแต่ว่ามันไกลพี่น้องทางที่เขาทำใหม่เนี่ย เขาเขาเขาเรียกอะไรเท ถนนใหม่อะพี่น้อง จะอ้อมหลังบ้านมาเขาตัดมาพี่น้อง เขาตัดมา ก็สมัยก่อนก็เป็นที่นาของเราด้วยใช่ไหมเขาเขาขอถนนเราก็ให้กัน ก็แบ่งกันพี่น้อง ก็ให้ให้กันมาจะได้เจริญเห็นไหมก็เจริญถึงทุกวันเนี้ย นี่เป็นหลังบ้านพี่น้อง เป็นหลังบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวไปมองให้ชมหลังบ้านป้าโมกก่อน นี่คือหลังบ้านไปทางนู้นพี่น้อง นี่คือหลังบ้านนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวให้ชมเท่านี้ก่อนนะจ๊ะให้ชมเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ